Hi สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมแมทธิวเช่นเคยนะครับ เราก็อยู่กันกับในรายการที่เป็นการติดตั้งจอ Android นะครับเข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยนั่นเองครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็อยู่กับตัวรถ MG GS นะฮะก็ถือว่าพิเศษมากๆครับ ในรถรุ่นนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นผลงานการติดตั้งกันบ่อยๆนะฮะ สำหรับลูกค้านะครับก็ได้นำรถตัว MG GS ตัวนี้เนี่ยมาติดตั้งเป็นจอ Android จากบริษัท MICHIGA ในสเปค RX1 Series RAM 2 ROM 32 เชื่อมต่อ APPLECARPLAY Android Auto ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าสำหรับในตัวรถ MG GS เนี่ยคร่าวๆนี่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ สำหรับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี control พวงมาลัยครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายนะฮะ ปิดเสียง การเลื่อน track ต่างๆ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะฮะ การปรับแอร์ปรับลมต่างๆ เนี่ย เมื่อติดตั้งจอ Android เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ระบบพวกนี้ก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยแหละครับ เพราะว่าทางจอ Android จาก MICHIGA เนี่ยเรามีในส่วนของสายไฟสำเร็จรูปครับทำให้การทำงานเดิมๆของรถเนี่ยยังสามารถใช้การได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสำหรับตัวจอ Android เนี่ยที่ได้ติดตั้งเข้ากับรถ MG GS ตัวนี้แล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของจอ Android เข้ากับรถ MG ตัวนี้แล้วนะฮะ ก็นี่ฮะลักษณะการใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สไลด์ได้ครับผม ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะฮะ มี YouTube นะครับ หรือว่าแอปดูทีวีออนไลน์ครับผม ก็สามารถโหลดได้จากตัว Play Store ตรงนี้ได้เลยแหละครับ เรามาลองเช็คในส่วนของสเปคกันก่อนดีกว่าครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ เป็น ในส่วนของตัว RAM นะฮะ ก็จะเป็น RAM 2 ครับผม เป็นการประมวลผลนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ พื้นที่จัดเก็บนะครับ ก็เป็น ROM 32 กิกนั่นเองครับ สำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะฮะ เมื่อติดตั้งเข้ากับตัว MG แล้วเนี่ย ทางรถ MG นะครับ ก็จะมีในส่วนของ control พวงมาลัยมาด้วยครับ เราลองเพิ่มเสียงกันดูนะฮะ เมื่อเรากดเพิ่มเสียงแล้วนะครับ ก็ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มเสียงได้ครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นการเปิดประตูนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดประตูอีกสักครั้งนะฮะเนี่ยเปิดประตูฝั่งนี้ ตัวจอก็จะขึ้นเป็นลักษณะว่ามีการเปิดประตูแล้วนะฮะ นี่ครับปิดได้ ระบบหน้าปัดต่างๆยังทำงานได้เหมือนเดิมครับผม ระบบแอร์ทำงานได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตัว MICHIGA เราเนี่ยมาพร้อมกับสายไฟสำเร็จรูปครับ ตัวจอ Android จะได้ทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้ครับ เรามาลองดูในส่วนของแอป YouTube กันก่อนเลยดีกว่าฮะ กดไปเลยฮะ ก็จะขึ้นเป็น YouTube ในลักษณะนี้นะฮะ ลองกดดูเลย ลดเสียงตรง control พวงมาลัยได้ครับ นี่ก็เป็นในส่วนโฆษณาจาก YouTube นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองข้ามโฆษณากัน ลดเสียงได้ฮะ หรือว่า ข้ามคลิปนะฮะ เร่งตรงนี้ได้ ลดเสียงนะฮะ หรือว่าในส่วนของการใช้งานแอปอื่นนะครับ เช่นในส่วนของ Google Map นะฮะ เราก็กดที่ตรงนี้ได้ครับ เป็นการนำทางนะฮะ เราก็ข้ามเรื่องการลงทะเบียนกันก่อนครับ สำหรับการนำทางนะฮะ เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ครับผม กดที่ตรงไมโครโฟนตรงนี้ครับ ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว นี่ครับผม สำหรับตัวจอ Android ของเราเนี่ย ก็สามารถรองรับเรื่องการสั่งการด้วยเสียงได้ครับ ลองนำทางดู นี่ฮะ เลือกตำแหน่งเริ่มต้นก่อนครับ ในการใช้งานครั้งแรกๆนะฮะ กดเริ่มนำทางครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลัดพร้าว 87 ซอยจันทราสุเข้าสู่ซอยลาดพร้าว 87 แยก 2
นี่ก็เป็นการใช้งานในส่วนของ แอปพลิเคชัน Google Map นะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับผม สามารถย่อหน้าจอเป็นไอคอนเล็กๆตรงนี้ได้ครับ แล้วก็สำหรับตัวจอ Android RX1 Series ตัวนี้เนี่ย ยังสามารถแบ่ง 2 จอได้ครับผม กดที่ตรงนี้ครับ กดค้างครับผม ลากฮะ ไว้นี่ ลองอีกทีฮะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นการนำทางก็ได้ครับ สามารถแบ่ง 2 จอได้ครับผม สำหรับในระบบถัดมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์หลักของตัวจอ Android RX1 Series จาก MICHIGA เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งาน Apple CarPlay หรือ Android Auto ฮะ เดี๋ยวเราจะลองในส่วนของ Apple CarPlay กันครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ด้วยสายชาร์จนะฮะจาก iPhone แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว USB ช่อง USB ของตัวจอ Android นะครับ วิธีการใช้งานตัว Apple CarPlay นะฮะ ก็กดตรงนี้ครับ แล้วกดไปที่ Phone Link ถ้าเป็น Android Auto ก็จะมีในส่วนของ Auto Link ตัวนี้ครับ เราไปในส่วนของ Apple CarPlay ก่อนครับ แอปพลิเคชันจากในมือถือ iPhone นะฮะ ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโทรศัพท์ครับ นี่ฮะ รายการโปรดครับ รายชื่อล่าสุด หรือว่ารายชื่อการโทรต่างๆฮะ การโทรผ่านแป้นพิมพ์นะฮะ ก็คือการที่เรากดเบอร์เนี่ย 08 อะไรพวกนี้ฮะ ก็สามารถกดได้จากตัวจอ Android ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ หรือว่าการใช้งานในส่วนของ Apple Map ครับ นี่ฮะ กดตรงนี้เลย ก็สามารถนำทางได้ครับผมเนี่ยฮะ จากตัวแป้นพิมพ์ตรงนี้ ในส่วนของแป้นพิมพ์เนี่ยก็จะรองรับทั้งในภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ภาษาไทยครับผม หรือว่าในส่วนของการนำทางด้วย Google Map นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่ที่ยอดนิยมนะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เหมือนเดิมครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยฮะ ตัวจอ Android ก็จะเป็น Central World นะครับ กดนำทางได้ครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทราสุเข้าสู่ซอยลาดพร้าว 87 แยก 2
ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการนำทางนะฮะ หรือว่าการใช้งานในส่วนของแอป Music Streaming ครับ เช่น Spotify ครับ ลองดูฮะ เรามาลองฟังกันสัก playlist หนึ่งนะฮะ หรือว่าเปลี่ยน playlist ได้ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจาก control พวงมาลัยได้ครับ ลดเสียงหน่อย กดเลื่อนเพลงได้ครับ กดเลื่อนเพลงได้ครับผม ก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีเลยนะฮะ หรือแม้แต่ว่าตอนที่เราออกมาสู่หน้าข้างนอกเนี่ยนะครับ หน้าเมนูเนี่ย เสียงเพลงก็ยังอยู่ครับ การนำทางเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังอยู่ครับ สำหรับหน้านี้ก็จะเป็นการทำงานโดยรวมนั่นเองครับ นี่ก็เป็นการใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay ครับผม เป็นการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ iPhone กับ ตัวจอ Android จาก MICHIGA นั่นเองครับ นี่ฮะก็จะมีในส่วนของ Zoom ครับ แอปประชุมต่างๆ WebEx Meet ครับ หรือว่า WhatsApp เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครับ การตอบข้อความผ่าน LINE นะฮะ
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
ก็เป็นประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นการใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay ครับสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถทำงานร่วมกับกล้องถอยหลังได้ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะ เข้าไปที่เกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพจากกล้องถอยหลังเนี่ยก็จะมาแสดงอยู่ที่หน้าจอตัวจอ Android ตัวนี้เลยแหละครับ หรือว่าสำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ ยังได้ติดตั้งในส่วนของกล้อง Android อัจฉริยะ MG009 ไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานแอปนะฮะ ก็คือมาที่ตัวจอ Android ครับ ไปที่ตัวนี้ฮะ HD DVR ตัวภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในตัวจอ Android ตัวนี้ได้แหละครับ วิธีการนะฮะใช้งานก็คือ ตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ยสามารถดูภาพย้อนหลังได้ครับผมจากตรงนี้การเล่น นี่ก็เป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับผมสามารถดูได้ครับ หรือว่าในตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ยยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยครับผม ก็เนี่ยเป็นภาพถ่ายเรายังไม่ได้ทำการถ่ายรูปนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับเรื่องการถ่ายรูปครับ กดที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บมาที่เดิมฮะ มาลองดูรูปที่เราถ่ายกัน ก็จะเป็นในลักษณะนี้ฮะ สำหรับตัวกล้อง MG009 กล้อง Android อัจฉริยะเนี่ยนะฮะ ผมก็ได้ทำการ จัดทำวิดีโอนะฮะ การใช้งานอย่างละเอียดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น ตัวลิงก์วิดีโอนะครับ ที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนนะครับ โอเคครับผมสำหรับท่านไหนนะฮะที่สนใจในตัวจอ Android จากบริษัท MICHIGA เนี่ย ทางจอ Android ของเราเนี่ยนะฮะก็มีอยู่อีกนับได้ว่า 8 สเปคถึง 9 สเปคเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะฮะ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวจอ Android จากบริษัท MICHIGA ก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 ครับ หรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะฮะดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com ครับ หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมข้อสงสัยต่างๆเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่ ID Line @pone นั่นเองครับ สำหรับท่านไหนนะฮะที่ชื่นชอบในวิดีโอการรีวิวจอ Android ชุดนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวจอ Android ติดรถ MG GS ในสเปค RX1 Series จาก MICHIGA ตัวนี้นั่นเองครับ บ๊ายบายครับ